ดูค่ะแม่ ค่ะแม่ ค่ะแม่ คนตกคันนาค่ะแม่ค่ะ ว้ายคันนาสูง โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องดวงน้องดวงน้องดวงไหวไหมลูกไหวไหม มาเร็วมาเร็วมาหาแม่เร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะอุ้ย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 เห็นแม่มาวิ่งมาเลย วิ่งมาหาเลย อุ้ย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  เป็นยังไงลูกวันนี้ ออกมาเที่ยวนอกบ้านนะคะ ออกมาเที่ยวนอกบ้านใช่ไหมลูก โอ้ยสนุกไหมคะ สนุกไหมเอ่ยวันนี้ออกมาเที่ยวนอกบ้านค่ะแม่แม่โอ้ย ขึ้นคันนาเลย สนุกไหมคะลูกสนุกไหม นี่พ่อพาหนูมาเที่ยวนอกบ้าน โอ๊ย ไม่หลบแม่เลย ทำไม อ่ะ ทำไมไม่หลบกันเลยอ่ะ ดูค่ะแม่แม่ สองสาวเล่นกันค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีนะทำไมไม่หลบแม่แล้วนี่ นั่นพี่ลุงทำอะไรไปเล่นกับพี่ลุงไป ดูค่ะแม่แม่ คนตกคันนาค่ะแม่แม่ค่ะ คนตกคันนา ไปละแม่แก้วละ แม่แก้วกันแล้วค่ะแม่แม่ ไปหาแม่แก้วแล้ว นู่นไปกินกับแม่แก้วแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พี่รุ่ง ไปแล้ว มาเด้อ พี่ป้อไปเล่นกับน้องพี่รุ่งเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว ไม่เล่นไม่เล่นเล่นกับน้องดีกว่า ลูกบอกว่าเล่นกับน้องดวงดีกว่า วันนี้ออกมาเที่ยวที่ทุ่งนานะคะแม่ๆค่ะ นู่นนู่นน้องดวง น้องดวงนอนค่ะน้องดวง นอนข้างพี่รุ่งฝั่งนู้นนะคะอยู่ข้างแม่แก้วค่ะ นู่นไปนอนอยู่นู่นค่ะแม่แม่ ลุกมาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว อยากเล่นกับปีโป้ อยากเล่นกับปีโป้ อุ้ยอุ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยน้องดวงเล่นด้วย พยายามขึ้นมาหาปีโป้ ปีปีปีโป้อย่างนี้ก็จีปีปีโป้ ดูดูน้องดวงพยายามขึ้น ขึ้นไหวไหมลูกไหวไหมไหวไหมคะ ขึ้นไหวไหมคะน้องดวง ขึ้นไหวไหมลูก เป็นยังไงคะพี่รุ่ง โอ้ โอ้ โอ้จับมือด้วย กินหญ้าลูกกินหญ้าพาน้องกินหญ้า ขึ้นมาขึ้นมา เก็บอะไร เก็บอะไรพี่โป้ ตามแม่มาแล้วค่ะลูก นี่ปีโป้ ยังไงพี่รุ่ง อยากขึ้นมา ดูเด็กกลัวพยายามขึ้นค่ะแม่ อ้ายขันหน้าสูง โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องดวงน้องดวงน้องดวงไหวไหมลูกไหวไหมไหวไหมคะน้องดวง ไหวไหมลูก ไหวไหมคะน้องดวง ไปแล้วสาวๆ พาน้องเดินไปเดินมาไม่กินเลยน้องดวง พี่รุ่ง ดูออนพี่ ให้พ่อพาไปอาบน้ำนะ รอพ่อแป๊บหนึ่งพ่อปลูกหญ้าเดี๋ยวมา พ่อพาไปอาบน้ำ เก่ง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 จังเลยลูกเก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูพี่รุ่ง มาเร็วมาเร็วมาหาแม่เร็ว มาไปปลูกหญ้ากับแม่มาเร็ว มามามา หนูไปปลูกหญ้าด้วยค่ะ ใช่ไหม หนูไปปลูกหญ้าด้วยเดี๋ยวแม่ไปปลูกหญ้าแล้วลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปปลูกหญ้าไปด้วยกันไหม ไปปลูกหญ้าด้วยกันไหมนี่ ไปไหมเอ่ย ไปแล้วนะแม่ไปปลูกหญ้าก่อนนะ